วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สโมสรไลออนสากลในภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ ร่วมกับกลุ่มงานกุมารเวชกรรม โรงพยาบาลชลบุรี และศูนย์ศึกษาเด็กพิเศษ เขตการศึกษา สิบสอง จังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมโครงการโรคมะเร็งในเด็ก และวันเด็กแห่งชาติ ที่ห้องประชุมนายแพทย์สุจินต์ โรงพยาบาลชลบุรี โดยมีไลออนสมภพพิชัยวงศ์ ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ เป็นประธานในการเปิดงาน นายแพทย์ธีระศิวดุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี ไลออนสมพิษ วรรังสฤษฎ์ ประธานฝ่ายป้องกันโรคมะเร็ง และมะเร็งในวัยเด็ก สโมสรไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์สี่ นางสาวทักษิณาช่วยบำรุง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาเด็กพิเศษ เขตการศึกษา สิบสอง จังหวัดชลบุรี รวมทั้งสมาชิกสโมสรไลออน เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง
การจัดงานวันขึ้นปีใหม่และงานวันเด็กในครั้งนี้ เราทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก เด็กที่ป่วยในวันนี้เรามีความปรารถนาให้พวกเขาได้หายจากโรคที่เป็น เพื่อจะได้เติบโตขึ้นในวันข้างหน้า เป็นกำลังสำคัญของสังคม และมีส่วนเป็นผู้รับผิดชอบต่อประเทศชาติ ในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปอย่างมั่นคงในอนาคต กิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ จะทำให้เด็กป่วยได้รับความรัก ความอบอุ่น ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเด็กและผู้ปกครอง ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บที่เป็น ให้หายจากโรค เด็กเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ายิ่งของประเทศชาติ
กับผมนายแพทย์ธีระศิวดุลนะครับเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลชลบุรี ก็ในนามของโรงพยาบาลชลบุรีนะครับก็ขอรู้สึก ขอบพระคุณนะครับทุกท่าน โดยเฉพาะสโมสรไลออนนะครับ ซึ่งมาทำกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยทุกปีเลยนะครับแล้วก็ยังขอขอบคุณที่ได้มอบเงินสมทบนะครับเข้ากองบุญเพื่อรักษาเด็กเจ็บป่วยโรคมะเร็งผู้ยากไร้ ในจังหวัดชลบุรีนะครับ กับผมในนามเจ้าภาพ ของงานครั้งนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณ ทางสโมสรไลออนนะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ
สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ ห้า ได้มีการมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ ได้แก่ชุดสว่านประกอบเข็มเจาะ ใช้ช่วยชีวิตเด็กที่ป่วยแบบฉุกเฉินให้กับทางโรงพยาบาล มอบของขวัญให้กับเด็กๆ การแสดงและการละเล่นต่างๆ เลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กป่วยโรคมะเร็ง นอกจากนี้ยังมอบเงินเข้ากองบุญเพื่อเด็กเจ็บป่วยเรื้อรังจังหวัดชลบุรี จำนวนเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทถ้วน
สโมสรไลออนเป็นองค์กรการกุศลสากล ขนาดใหญ่ สมาชิกมีอุดมการณ์ร่วมกันในการทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถือเป็นภารกิจสำคัญ โรคมะเร็งในเด็กเป็นกิจกรรมหลักของสากล พบได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิด จนกระทั่งถึงเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี การจัดกิจกรรมมะเร็งในเด็กที่โรงพยาบาลชลบุรี ปีนี้เป็นปีที่ห้า ด้วยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ มีเด็กเจ็บป่วยเข้ามารักษาอย่างต่อเนื่อง ส่วนหนึ่งเป็นเด็กยากจน การรักษาใช้เวลาต่อเนื่องยาวนาน จึงจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือในด้านการดูแลรักษา การสร้างขวัญกำลังใจเพื่อให้ทุกภาคส่วนในสังคมได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กป่วย จึงร่วมกันจัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นมา สำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ในวันนี้ที่มอบนะคะ เป็นชุดสว่านประกอบเข็มเจาะให้สารละลายเข้ากระดูก ใช้ช่วยชีวิตเด็กป่วยฉุกเฉิน ซึ่งตัวยาจะสำฤทธิ์ผลใน ห้า วินาที เพิ่มอัตราการรอดชีวิตของเด็กป่วย มอบเงินเข้ากองทุนรักษาเด็กป่วย โรคมะเร็งในเด็กผู้ยากไร้ในจังหวัดชลบุรี มอบตุ๊กตาเป็นของขวัญของรางวัล มอบเสื้อผ้าให้กับเด็กป่วยนะคะ การละเล่นต่างๆ เลี้ยงอาหารกลางวัน แก่เด็กป่วยนะคะ